ยูเลียปาเบียนทุกคนมีไหมพรมกับหลอดนะครับตอนนี้เราจะเอาไหมพรมเข้าไปในหลอดกาแฟแบบนี้กันนะครับที่เห็นอยู่นี่แหละครับผมหลอดแล้วก็ดูดไหมพรมเข้าไปในหลอดแล้วค่อยดึงไหมพรมออกมานะครับระวังนะห้ามกลืนจับปลายไหมพรมออกมาตัดทันนะดีมากเลยท่านครับเอาละตอนนี้จับกลางหลอดอย่างนี้นะ แล้วก็หักกลางหลอดใช่แล้วอ่าดีหลอด,ดิ้มได้แต่ไม่มีปัญหาหยาินไกลขึ้นมานะ,อะสอดใต้อรอยพยับแบบนี้นะเอาละเตรียมพร้อมนับหนึ่งสองสามตัดเลยหนึ่งสองสามแล้วก็ตัดชับทันไหมทันดีตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นไหม,มพรมร่วงนะคะห <c oughs> ไหมเธอร่วงเหรอเอ่อปาเบียนล่ะอะอเออไม่ร่วงครับ <c oughs> ก็ใช่แต่ไหมพรมเธอขาดนี่นาของเธอล่ะเอ๊ะทำไมขาดล่ะถ้างั้นมาดูไหมพรมของฉันสินี่ไหมยังครบทั้งเส้นเลย เมื่อกี้ได้เสกมันหรือเปล่าฮไม่เหรองั้นคงไม่เป็นเพราะอย่างอื่นนะก้นเด็ดๆแบบนี้เดี๋ยวจะเผยให้ดู